โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชากันนะครับ ตามที่ผมเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ต้องหลายคลิปเลยนะ เออ ก็คือมัน ครบ เจ็ดพัน แล้วนะครับ ผมก็เลยที่จะมาสุ่มนะครับ อืม แล้วที่ผมต้องมาสุ่มเกียร์พวกนี้เดือนนี้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนเกิดของผมเท่านั้นเอง ผมก็เลยคิดว่าจะรอนะครับ รออัพมืดมาไง แต่อัพมืดไม่มา ผมก็เลยยังลังเลอยู่นะครับ ว่าจะสุ่มกี่เพชรดี แบบพอมันเป็นเดือนเกิดนะ มันก็น่าจะมีแบบบารมีในการที่จะได้เกียร์พวกนี้นะครับ <laughs> แล้วตู้มันก็มีแค่เนี้ย เออ พอตู้มีแค่นี้ผมก็ เลยยังชั่งใจอยู่ว่าจะสุ่มดีหรือเปล่า แต่ก็สุดท้ายก็สุ่มดีกว่าครับ เออ เราก็มาเริ่มกันที่ สองร้อย เพชรแรกเลยนะครับ ว่าเกียร์ที่เราจะได้มันจะเป็นเกียร์อะไรบ้างนะครับ เออ มีตั้งหลายเกียร์เลยสำหรับ สำหรับคอลโบใหม่ อืม มาแล้ว <laughs> รองเท้าฟีนิกซ์ อือหือกางเกงยามค่ำ โอ้โห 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 เฮ้ย สมแล้วที่เป็นเดือนเกิดของผม แสดงว่า จี เอ็ม แม่ง อวยพรผมล่วงหน้าเลยปะเนี่ย เฮ้ย สองร้อยเพชรได้มาแล้วครับ หน้ากากลูโด โอ้โห ผมบอกเลยนะครับว่าแค่สองร้อยเพชรแม่งเอาเรื่องจัดๆเลยเนี่ย ได้มาแล้วนะครับ หนึ่งเกียร์ แต่เป็นธาตุน้ำนะครับ เออ แล้วอีเวนต์เนี้ยมันดีตรงที่มันมีหลายธาตุนะครับ คือมีธาตุไฟ แสง น้ำ ไม้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะครบทุกเกือบครบทุกธาตุอะ <laughs> เออ คือแบบโคตรดีอะ คือ คือพูดง่ายๆว่าผมหาล่วงหน้าเลยละกัน ไหนๆก็เป็นในการที่เราเปิด แต่ผมคิดว่าจะเปิดแค่สัก สามพัน เพชรพอนะครับ โอ้โห เฮ้ย ออกอีกแล้ว ออกอีกแล้ว งง what the fuck งง โอ้โห เมื่อกี้เราได้ท่าน้ำมารอบนี้ได้ท่าแสงมาแล้วนะครับ โอ้โห สองชิ้นแล้ว สี่ร้อยเพชร โอ้โห เฮ้ย ผมว่าแปลกๆว่ะ ผมว่าแปลกๆว่ะ <laughs> เฮ้ย เป็นโคตรเวอร์อะ คือลักษณะมันคือจริงๆอะผมอยากได้รถแร่ต้านกันหลบมากไง แต่คือมันก็ได้แค่นี้นะครับ ผมก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็สุ่มไปก่อนแล้วกันเนาะ สุ่มมาตู้แรก ผมจะสุ่มสัก สามพัน เพชรนะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมก็ค่อยมาถามคนดูแล้วกันว่าจะสุ่มต่อดีหรือเปล่า เออ ก็ต่อกันเลยครับ โห แม่ง ผมไม่เคยแบบดวงดีขนาดนี้มาก่อนเลยนะ แล้วนี่ก็เป็นการสุ่มใช้เพชรครั้งแรกของ ไอ ดี นี้เลยนะครับ โอ้โห แม่งโคตรโหดอะ สี่ร้อยเพชรแม่งล่อไปสองเกียร์แล้ว โอ้โห ทำไปได้ยังไง โอ้อันนี้น่าจะไม่ออกแล้วหรือเปล่า อืมถือว่าเล่นลิ้นเล่นลิ้นนิดนึง อ่าน่าจะไม่ออกแล้วนะครับเออโอ้โหตกใจคิดว่ามัน <laughs> คือแค่นี้ก็เวอร์มากอะนะเอาจริง ผมก็ไม่คิดว่าแบบโอ้โหมันจะออกอะไรได้ดีขนาดนั้นนะ โอ้ ถือก็แบบเสริมบารมีดวง เดือนเกิดผมจริงตุลาคม ไปเลยน้อง พุ่งสู่เนี่ยเขาเรียกอะไรวะเกียร์ที่ไม่มีอ่ะ <laughs> เราก็เหมือนแบบมาหาเกียร์เริ่มใหม่หมดเลยนะครับ เราก็ยังไม่ต้องไปกดดันอะไรมากก็ได้นะเออเพราะว่าเกียร์เราไม่มีเลยไงเกียร์แปดดาวไปดี เราก็หาเกียร์พวกนี้พวกอัปเกรดธาตุหลายๆธาตุไปเล่นก่อนก็ได้นะครับ แต่ก็แล้วแต่คนนะเออบางคนก็รอคุ้มเลยอย่างผมก็ถือว่าไม่เป็นไรครับ เดือนเกิดก็สุ่มดีกว่า เพื่อเสริมสร้างบารมีตอนนี้แม่งไม่ออกขอรีตู้ก่อน <laughs> เออแม่งเมื่อกี้ทีแรกแม่งสี่ร้อยเพชรแม่งดีหลังๆแม่งไม่ออกเฉย โห ดีใจเวอร์ปะเนี่ยอย่าบอกนะได้แค่สองชิ้นนะสามพันเพชรอะโอ้โหมาอีกแล้ว โอ้โหท่าแสงมาอีกแล้วครับ ชิ้นที่สามแล้วนะ โอ้ชิ้นที่สามแล้วช็อตนี้ โคตรโคตรเวอร์อะ เออไม่รู้ว่าเวอร์หรือเปล่าแต่พันเพชรอะไม่ถึงโอ้โห เฮ้ยชิ้นที่สี่แล้วถุงมือ โอ้โหคนดู เฮ้ย ทรงแม่งมาจัดเลย เออเป็นไงครับ คนดู นี่นะครับคือการที่เราเลือกเลิกเลิกงามยามดีนะครับในการสุ่ม คือเกมมันก็รู้ไงว่าเราเกิดเดือนนี้มันก็เลยบัฟให้เราเต็มที่เลยนะ โอ้โหโคตรโหดได้มาแล้วสี่ชิ้น ได้พันเพชรได้มาสี่ชิ้น แปดดาว งงปะ ไม่น่าไม่น่าไม่น่าเป็นไปได้ แต่เป็นไปแล้ว โอ้โห คือคนอื่นอาจจะคิดว่าเกียร์มันไม่ค่อยดีนะครับแต่ถามว่าณตอนเนี้ยมันก็ดีกว่ามันก็ดีกว่าแบบ เกียร์ปกติอ่ะเออ แล้วแถมเราสามารถเอาอัปเกรดธาตุมาเล่นได้ในอนาคตข้างหน้าไง แค่นั้นแหละคือพูดง่ายๆว่าต่อให้ไม่ได้ใช้ใช้แบบอัปเกรดธาตุใช่ไหมเราก็ได้ ลดแร่ได้เลือดแล้วก็หลบ เนี่ยคือแค่นี้มันก็โอเคแล้วครับ โอ้โห คือไปต่อกันเลยครับ สามพัน เพชร อืมดูจาก อันนี้แล้วถือว่าดีจัด โอ้โห โคตรเวอร์อะโคตรเวอร์เวอร์จัด ผมไม่เคยสุ่มอะไรได้เวอร์ขนาดนี้มาก่อน สมแล้วที่เป็นการสุ่มเพชรครั้งแรกของ ไอ ดี นี้นะครับ อ๋อ อันนี้ไม่ตกใจเท่าไหร่นะ ถือว่าได้อันนี้มาหนึ่งชิ้น ก็นับแล้วกัน ถือว่าห้าชิ้นละ เนอถือว่าห้าชิ้นละ โอ้โถ ได้หกดาว หกดาวอีเวนต์มาเล่นๆไง ห้าชิ้นแล้วนะครับ อืม ห้าชิ้นแล้วนะ <laughs> เฮ้ย แม่งโคตร โอ้โห หกชิ้น เฮ้ย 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 ตู้มันบั๊กหรือเปล่าครับ เฮ้ย ดวงผมแม่ง ดวง ดวงของผมแม่งพุ่งจัดเลยว่ะ โอ้โห อะไรอ่ะ อะไรดวงอะไรจะดีขนาดนี้อ่ะ งง what the fuck งง อือหือ พร้อมลั่นเลย อือหือ คุ้มละที่ลั่นอ่ะ ลั่นมาเยอะด้วยตอนเนี้ยหกชิ้นแล้ว ที่ได้จากอีเวนต์นี้นะครับ เกียร์ ไอ้เหี้ยผมว่าโคตรคุ้มแล้วเนี่ย คุ้มจัดเลยอะที่ตั้งแต่สุ่มมา โอ้โห ชิ้นที่เจ็ดมาแล้วครับ ไม้คทาคู่ใจครั้งแรก ธาตุไฟนะครับ แต่ผมลืมไปมันไม่มีอัปเกรดธาตุนี่หว่า ธาตุไฟ เออ ถ้าช่องมีดมันจะไม่มีนะ อัปเกรดธาตุ มันจะอยู่แค่ช่องกลางกับช่องท้าย อย่างน้อยมันก็มีโจมตีโดนแน่นอนไง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยไปประยุกต์เอาแล้วกัน <laughs> เอามาก่อนตอนนี้เอามาก่อน คือจากการที่โสมมันออกมาอย่างนั้น ผมก็คิดว่าในอนาคตมันอาจจะมีตัวแบบนี้ขึ้นมาก็ได้ครับ อืม แถมอันนี้เป็นธาตุไฟด้วย เห็นไหมแม่งแม่งไหมแม่งแม่งไหมอนาคตอาจจะมีแบบตัวธาตุไฟที่แบบเป็นแท้งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแบบโสมก็ได้นะครับ เราก็เอามาก่อน เพราะว่าเกียร์โคลาโบมันมารอบเดียวไง มันไม่ได้มาแบบมาซ้ำ แต่ stack ก็อาจจะซ้ำได้นะครับ ตอนนี้เราเจ็ดชิ้นแล้วนะ เออผมก็ผมก็จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูตอนท้ายก็ได้ ตอนนี้ก็สุ่มไปก่อนเลย แม่งโคตรเยอะเลยอะ เออ แม่งมีครั้งแรกเนี่ย โอ้โห ไม่นับเกียร์แล้วว่าเกียร์สุ่มได้เท่าไหร่อะเพราะว่าแบบ <laughs> ดวงดีจัด อันนี้ไม่เป็นไรครับ เกลือไม่เป็นไร แบบโคตรชิลอะ ชิลชิลโคตรโคตรเลยอะตอนเนี้ย คือที่ผมไม่เปลี่ยนตู้ไม่ใช่อะไรนะ ตู้ตู้อีกตู้นึงเปอร์เซ็นต์มันน้อยไง แล้วแถมตู้นี้เราสุ่มได้ของดีตลอดอะเราก็ล็อกไปยาวๆเลยสามพันไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> เออ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย สุ่มแม่งตู้นี้แหละ แม่งบั๊กเปล่าก็ไม่รู้อะ มันไม่บั๊กหรอก อัตรา drop เราดีไง แค่นั้นเอง ไอดีที่จะเป็นอะเขาเรียกอะไรวะ ที่ใกล้จะเป็นใหญ่ในอนาคตนะเนี่ย เนี่ยพอได้แบบสุ่มได้ดีเนี่ยโมจัดเลยเนาะ <laughs> โมไม่หยุดอะ เออ โคตรโมอะนะครับ ก็เหลือประมาณ หนึ่งพัน เพชรสุดท้ายนะครับ เออ ก็เดินทางกันมาค่อนข้างไกลแล้ว สุดๆจริงๆ เดี๋ยวเราก็ไปรอสุ่มไอ้นั่นเลยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรว่าโบนัสอะโบนัสสามพันเพชรอะ ว่าเราจะได้เกียร์หกดาวเกลือหรือเปล่า แต่ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หกดาวก็พอนะ แต่จริงๆผมอยากได้กรรไกรมากเลยนะ โอ้โห ได้คาถาเพิ่มมาอีกเหรอครับ น่าจะชิ้นที่แปดเนาะ เออ มาอีกแล้ว จะสิบชิ้นแล้วเนี่ย ทำไปเล่นไป โอ้โห ไม่ใช่หนึ่งเลยถึงสอง โอ้โห เนี่ยมันเอาจัดเลย <laughs> เก้าชิ้นละมั้ง เออ ที่ผมมีอ่ะ ที่ผมได้อีเวนต์นี้มา แต่อย่างว่ามันมันตู้ buff ไอ้นี่นะครับ ตู้ buff คาถาไง มันไม่ใช่ตู้ buff กรรไกร แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเราไปสุ่มตู้กรรไกรมันจะได้อย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าทุกอย่างมันก็ดวงไง เออ ใช้คำว่าดวง บางคนก็สุ่มตัวได้ดี บางคนก็สุ่มเกียร์ได้ดีนะ คือเราก็ไม่สามารถรู้อะไรได้เลยครับ ดวงล้วนๆ ว่าเกมเขาทำระบบมาไงเนาะ แต่ตอนนี้ผมดวงโคตรดีอะ ไม่แปดก็เก้า ไม่เก้าก็สิบแล้ว ตอนนี้เออ ประมาณสิบชิ้นแล้วมั้ง โห โคตรคุ้มอะ คุ้มจัดจัด โอเค อีกเท่าไหร่วะเนี่ย หกร้อยนะครับ ประมาณอีกสามครั้ง สามครั้งสุดท้ายของ วันนี้ น่าจะไม่มีแล้วมั้ง เพราะถ้ามีอีกนี่ก็โอ้โห ไม่ไหวแล้วนะ เอาจริง ทุกคนน่าจะแบบอิจฉาตาร้อนอะ ผมบอกเลย ถ้า ถ้าเป็นออกออกแบบออกอีกอะ ถุงมือแรกๆเห็นไหมออกเยอะหลังๆเริ่มไม่ออกแล้ว มาออกไอ้นี่คาถาแทน คาถาเจ็ดดาว เออ เริ่มไม่ออกแล้ว อืม ลองมาเซิร์ฟๆนี่ดีกว่า เออ ผมว่าลองมาเซิร์ฟๆนี่ดีกว่า ไหนๆผมก็พอใจแล้ว เออ ตู้บนน่ะ ผมว่าเราได้มาเยอะแล้ว สอง สอง สองครั้งสุดท้ายแล้วกันอันเนี้ย เผื่อผมจะได้กรรไกรกับเสื้อ เสื้อฮูดบ้างไง โห ตอนนี้ผมก็ได้เกือบหมดแล้วนะ <laughs> เกือบได้ครบทุกเกียร์แล้วนะ ตอนนี้เหลือแค่สองเกียร์เอง คือเกียร์ เกียร์ของธาตุไม้อะ สองเกียร์ อื้อหือ ไม่อยากได้เลยเนี่ย ถุงมือราชินีเซลลี่ น้อง โคตรเกลือ นะครับ ก็อีก สองร้อยเพชรสุดท้าย คืออย่าไปคิดนะครับว่า เออ เลิกสุ่มตั้งนานแล้ว จริงๆเราก็ไหนๆก็มีเพชรก็ผมว่าอย่างน้อยก็ไปให้ได้รับประกันอะ อย่างน้อยก็ได้เกียร์ฟรีเกียร์นึงไง ดีกว่า ดีกว่าเลิกแบบไอ้นั่นนะนะ น่ะนั่นแหละเราก็มาสุดแล้วเราก็ไปให้สุดเลยนะครับก็ได้มาแล้วนะครับหนึ่ง หนึ่งชิ้นมารับให้เราเลยเนาะไปอยู่ที่ถ้าอยู่ที่กล่องกล่องข้อความ เราก็มาเปิดเลยนะครับสำหรับหีบ สามพันเพชรที่เราสุ่มไป โอ้ได้คาถาคู่ใจอีกหนึ่งชิ้นโอ้โห ขอแปดดาวไม่ได้เหรอน้อง <laughs> เออเมื่อกี้จริงๆขอกันไกลอะแต่แม่งกันไกลไม่ได้ไง นะครับเราก็มาดูเกียร์ทั้งหมดที่เราสุ่มได้มานะว่าเราได้เกียร์อะไรบ้างนะครับแล้วก็ทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับเออ อ๋อเราได้มาสี่ชิ้นเลยนะครับเออ นี่โอ้โห โอ้โหอันนี้ห้าชิ้น ห้าชิ้นก็สี่เป็นเก้า โอ้โห โคตรเอาอ่ะเนี่ยสุ่มสุ่มเกียร์ collabo ครั้งแรก โคตรเดือดเดือดจัดจัด โอ้โห เนี่ยครับที่ผมบอก มันก็มีประมาณนี้ status ถ้าเราดีเราก็เอามาใส่คืออย่างน้อยมันก็ใส่ดีกว่าเกียร์ธรรมดา <laughs> ส่วนเปอร์เซ็นต์ข้างล่างเนี่ยเออผมคือแบบเหมือนหาเลขข้างล่างเลยอะเพราะว่าข้างล่างมันสุ่มเปอร์เซ็นต์นะครับเออว่าเขาเรียกว่าอะไรวะตัวเลขอะ ไม่ใช่อันนี้นะอันนี้มันรีได้ไงแต่ถ้าแปดดาวมันรีไม่ได้นะครับ อันล่างสุด เออ จะใส่ตัวอะไรบ้างวะเนี่ย อืม เนี่ยผมไม่มีเสื้อผมขาดแค่เสื้ออย่างเนี้ยเสื้อโค้ทของอินจิเนี่ยแล้วก็เนี่ย กรรไกรเนี่ยของไอ้เดอะริปเปอร์เนี่ย คือถ้าได้อีกสองเกียร์นี้ก็ถือว่าครบเลยเหมาหมดอีเวนต์นี้ เฮ้ยผมลืมไอ้นี่เนี่ยเออ เรามีเก้าใช่ไหมเก้าชิ้น รวมกับชิ้นอันนี้ก็ ไอชิ้นเล็กอะอยู่ไหนวะเนี่ย มีปะวะนี่ไง ก็เป็นสิบครับรอบนี้สามพันเพชรเราได้มาสิบชิ้นคือแบบโคตรโหดโหดจัด <laughs> โอเคครับเกียร์ก็ประมาณนี้ที่ผมได้มาเดี๋ยวผมก็ค่อยไปจัดเอาเซตใหม่เอาแล้วกันนะครับว่าจะใส่ตัวไหนอะไรยังไงก็พลิกแพลงกันไปนะครับก็ โอ้ยผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทำให้รู้นะครับว่าสุ่มในเดือนเกิดก็ดวงดีมากๆนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ